เฮ้ยโอ้โห
โอ้ โห เอวดีซะด้วย เจ้าพ่อแรงจริง ถ่ายรูปจันทองนี่ในไหนคนเล็กอะ
เนี่ยอาจจะเนี่ย
สักบาทเลยเดี๋ยว
ไอ้ว่าตังมาดิ ตังมาดิหลานเต้นแล้วเนี่ย
ขี้อายเกิน
ดู
เอาเรื่องวะเอาเรื่องวะ ดูหน้าจอหน่อย
บาสลูกมาเต็มเลยว่ะ
เจอสงกรานต์ต้องมีของแล้วเนื้อนะ
อะไรคะ
กำลังออกตัวครับ